สินค้าจากประเทศลาตินอเมริกากลายเป็นจุดเด่นที่น่าจับตามองในงานห่วงโซ่อุปทานนานาชาติจีนประจำปี 2025 ซึ่งจัดขึ้นที่กรุงปักกิ่งระหว่างวันที่ 16-20 กรกฎาคม ด้วยมูลค่าการค้าทวิภาคีระหว่างจีนกับลาตินอเมริกาที่พุ่งสูงเป็นประวัติการณ์ในปี 2024 โดยเพิ่มขึ้น 6% เมื่อเทียบกับปีก่อนหน้า ผู้ผลิตจากลาตินอเมริกาได้นำสินค้าพิเศษของตนที่ตอบโจทย์ผู้บริโภคชาวจีนมาเข้าร่วมงานปีนี้ โคลอมเบียหนึ่งในประเทศผู้ผลิตกาแฟชั้นนำระดับโลกได้รับความสนใจอย่างมากในงานปีนี้ ในบูธจัดแสดงได้นำเสนอเมล็ดกาแฟคุณภาพสูง กาแฟสด และผลิตภัณฑ์กาแฟหลากหลายชนิด มอบประสบการณ์สัมผัสกับรสชาติอันเป็นเอกลักษณ์ให้กับผู้เข้าชมงาน ขณะเดียวกันประเทศโบลิเวียนำเสนอสินค้าขายดีเป็นเอกลักษณ์ของตนเช่น ตุ๊กตาตัวอัลปาก้า เสื้อขนสัตว์ และสินค้าเกษตรที่รวมถึงเมล็ดเจียและควินัว ซึ่งกำลังได้รับความนิยมในหมู่ผู้บริโภคชาวจีน โดยเฉพาะกลุ่มคนรักสุขภาพและนักกีฬา